สำหรับคลิปนี้ครับจะมา test การทำงานของกล้อง KYOCERA นะครับ รุ่น Campus 70 สำหรับตัวนี้นะครับ body ค่อนข้างจะดูใหม่เลยนะครับ เหมือนของใหม่เลยทีเดียวนะครับผม นี้นะครับมากับสายคล้องแบบนี้ด้วย ส่วน Serial Number นะครับจะเป็นเลข 2496438 นะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ ใส่ถ่านนะครับผมตัวนี้ใส่ไว้ให้แล้วนะครับผมแล้วก็จะแถมถ่านไปให้ด้วยนะครับ ถ่านก็คือใช้ AA นะครับ ถ่าน alkaline นะครับจำนวน 2 ก้อนด้วยกันนะครับ ทีนี้ใส่ฟิล์มนะครับ ก็เปิดช่องตรงนี้นะครับผม นี่ครับภายในห้องฟิล์มก็ใหม่เลยนะครับ ของสภาพดูใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นถ่านสำหรับบันทึกวันที่ลงบนฟิล์มนะครับ ก็ใส่ไปให้แล้ว เป็นถ่าน CR 0 2025 นะครับ เป็นถ่านกระดุม นี่นะครับ มันก็จะติดแบบนี้ ใส่ฟิล์มลงไปนะครับ เดี๋ยวจะลองใช้ฟิล์ม 12 ภาพนะครับ ในการ test อันนี้จะ test ระบบเฉยๆนะครับ ไม่ได้ล้าง ฟิล์มออกมานะครับผม ก็ มันจะขึ้นมาเลข1แบบนี้นะครับ แต่หน้าเลนส์ยังไม่ได้เปิด เราก็เปิดหน้าเลนส์กด เปิดแบบนี้นะครับ สภาพเลนส์นะครับ ใสนะครับ ไม่มีราไม่มีฝ้าครับ นี่นะครับเอียงให้ดูชัดๆนะครับ ส่วน การทำงานนะครับ ฟังก์ชันไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ มีนี่ปุ่มซูมนะครับผมกดซูมเข้าซูมออกอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นแฟลชนะครับผมเราก็เลือกได้ อันนี้แฟลช ลดตาแดงในรูปภาพบุคคลนะครับผม อันนี้ไม่ใช้แฟลชนะครับ อันนี้ถ่ายแบบ โฟกัสชัดเท่ากัน ทางภาพนะครับผม ก็ระยะถ่ายประมาณ 1.1 เมตรขึ้นไปนะครับ อันนี้ auto เดี๋ยวเราลอง test ดู แบบ auto กันก่อนนะครับ ถ้า แบบนี้นะครับผม ถ้าแสงสว่างพอนะครับ มันก็จะไม่มีแฟลชขึ้นมา อีกอย่างนะครับ ตัวนี้ถ้าโฟกัสไม่เข้านะครับ มันก็จะ ไม่มีจะกดไม่ลงนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผม ลองปิดตัวเซ็นเซอร์ วัดแสงนะครับผม ถ้าแบบแสงมัน สว่างเนี่ยครับผมเข้ามามันก็จะ ไม่มีแฟลชติดนะครับผม เดี๋ยวเราลองไป ดูกันที่โหมด ตัวนี้ เพื่อดูการทำงานของแฟลชนะครับผม แฟลชติดปกตินะครับผม ก็จะรอการชาร์จแฟลชประมาณหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แฟลชติดนะครับทำงานปกติ มันก็มีข้อดีนะครับการที่เรากด ไม่ลงกรณีที่ภาพเบลอหรือมันไม่โฟกัสอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยป้องกันได้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ปุ่มสีเขียวกระพริบกระพริบมันก็จะกดไม่ลงแต่ถ้า ทำให้มันไม่กระพริบแบบเนี้ย มันก็จะกดได้ นะครับ แฟลชตาแดงในภาพนะครับก็จะมีไฟเล็กๆตรงนี้ออกมาด้วยนะครับ สำหรับโหมดที่ ไม่ใช้แฟลชนะครับผม นี่ไม่แน่ใจว่าจะติดไหมนะครับผมมันจะไม่โฟกัส ต้องทำให้มันโฟกัสให้ได้ก่อน แล้วก็ดูสภาพเลนส์นะครับผม เปิดปิดได้นะครับ แบบนี้นะครับ โอเค ถือว่าใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะครับผม เดี๋ยวลอง ตั้งเวลาถ่าย เมื่อกดปุ่มตั้งเวลาถ่ายไปเนี่ย แสงตรงนี้นะครับมันจะกระพริบ รอประมาณ10วินาทีนะครับ แบบนี้นะครับเขาก็จะ ชัตเตอร์ก็จะทำงานให้เองอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกดอะไรนะครับ กดแค่ปุ่มเนี้ย ปุ่มตั้งเวลานะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้ กดลงไป มันก็จะติดแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นภาพสุดท้ายของม้วนนะครับ โอเค เมื่อถ่ายหมดแล้วเนี่ย เลนส์เขาจะทำการหุบเข้าไปนะครับผม แล้วก็กรอฟิล์มให้อัตโนมัติ โอเค เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเป็นเลข0กับพริบอย่างนี้ เราก็เปิดเสียงเงียบแล้วเนี่ย เราก็เปิดฝาออกมาแบบนี้ได้นะครับ ก็ฟังก์ชันการทำงานน้อยนะครับ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากนะครับผม กดถ่ายอย่างเดียวได้เลยนะครับ แต่แค่ขอว่าระยะที่ถ่ายเนี่ยให้อยู่ประมาณ 1 เมตรขึ้นไปนะครับ ประมาณเกิน 1 ช่วงแขนไปนิดนึงนะครับผม ก็จะถ่ายโฟกัสเข้านะครับผม ส่วนอันนี้นะครับเป็นการเลือกวันที่บันทึกลงบนฟิล์มนะครับ ถ้าแบบนี้ก็ไม่ต้องการให้มีตัวเลขวันที่บนฟิล์มบนภาพนะครับผม แต่ถ้าอย่างนี้ก็เลือก format ต่างๆได้เลยนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับของ KYOCERA Campus 70 นะครับ ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ รีวิวแป๊บเดียวครับ ก็ถ้าใครสนใจเข้าไปดูได้ที่ Instagram ร้าน film a grain นะครับ หรือทางเพจ Facebook ร้าน film a grain นะครับ ผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับผม แล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่อง film a grain ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย คลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ